กิจกรรมความเพียรรุ่นมหาจักรพรรดิรุ่นเรือครั้งที่ แปดสิบแปด วันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี ที่ สามทับสาม ค่ะ พรหมวิหารภาวนาเมตตายาเอมเมสุตังเอกังสมัญญังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอัฏฐปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควาเอตทโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัฏฐายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจัตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีสติอสัมมุโหกาลังกโรติอุตริงอัปปตวิชันโตธัมมโลกุปโภโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพาหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัฏฐายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอนุทิโสภรณเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิอนุทิโสภรณเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิโอทิโสภรณเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิทิสาภรณเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาลิหิอนุทิโสภรณเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาลิหิโอทิโสภรณเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาลิหิทิสาภรณเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาลิหิอนุทิโสภรณเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาตุเกียตนังปริหารตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาตุเกียตนังปริหารตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาตุเกียตนังปริหารตุสัพเพปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาตุเกียตนังปริหารตุสัพเพอัตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาตุเกียตนังปริหารตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตาเมหิสัตหากาเลหิอโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุระปุริสลักขณาปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ อิเมหิสัตหากาลิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกาตาเมหิทัสหากาลิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ สัตตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ สัตตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ สัตตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ สัตตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ ปานา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ ปานา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ ปานา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ ปานา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ ปานา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ปานา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ ปานา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ปานา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ ปานา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ ปานา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุ รัตถิมายะ ทิสายะ ภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ ภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ ภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ ภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ ภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ ภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ ภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ ภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิ อุตรายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ ปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ ปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ สภาวะปริยปันนา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุ ขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ อัตถภาวะปริยปนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะ อัตถภาวะปริยปนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะ อัตถภาวะปริยปนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อัตถภาวะปริยปนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อัตถภาวะปริยปนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ อัตถภาวะปริยปนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อัตถภาวะปริยปนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะ อัตถภาวะปริยปนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะ อัตถภาวะปริยปนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณา สัพพาทักขิณายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพาอุตรายะ อนุทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพาทักขิณายะ อนุทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อริ อริยา เวรา อัพยาปั ชา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมาย ปุรัตถิมายะ ทิสายะ มนุสสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ มนุสสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ มนุสสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ มนุสสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ มนุสสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ มนุสสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ มนุสสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ มนุสสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ มนุสสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ มนุสสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง วิหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง วิหะรันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง วิหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง วิหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง วิหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง วิหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง วิหะรันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง วิหะรันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง วิหะรันตุติ อิเมหิ สัตตหากาเลหิ ทิสาปะระณัง เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานัง ปีละนัง วัชเชตวะ อปีละนายะ อุปาคาตัง วัชเชตวะ อนุปาคาเตนะ สันตาปัง วัชเชตวะ อสันตาเปนะ วิปริยาทานัง วัชเชตวะ อปริยาทาเนนะ วิเหสัง วัชเชตวะ อวิเหสายะ สัพเพสัตตาเมตตา อัฏฐหากาเลหิ สัพเพสัตตาเมตตายาติ เมตตาตังธัมมัง เจตยติติ เจโตสัพพพยาปะทะปริยุทธาเนหิ มุจจติติวิมุตติ เมตตาจะเจโตวิมุตติจะ จาติเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาพรหมวิหารภาวนานิสิตา เทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขัปปตา จนิทุกขา ภยปตา จนิภย โสกัปปตา จนิโสกา โหนตุ สัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะ อเมหิสัมปทัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญเศรษฐีไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ